บทที่หกสิบแปด บุญเทิด โฉมพิไลครางชื่อยอดชูคู่สวัสดเดิมของเธอออกมาเบาๆอย่างลืมตัวเมื่อได้ยินคำพูดเป็นเชิงออกคำสั่งในตอนท้าย เรียกฉันทำไม ทูลหัว ตกลงนะ ค่ำนี้ฉันขอร้องให้โฉมตรงเวลาหน่อย แต่ แต่ฉัน ได้เร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้น นายเกิดตรงถามขัดขึ้นก่อน ก่อนที่หญิงสาวจะตอบจบประโยค ฉัน ฉันกำลังจะบอกบุญเทิดว่าฉันเป็นไม่ได้ คุณก็รู้นี่นาว่าฉันกลับมาอยู่ที่วัชรเวชแล้ว เธอแข็งใจปฏิเสธ แต่ฉันมีเรื่องสำคัญจะพูดกับโฉมนะ เขาบอกมาเสียงห้วน ดังนั้นโฉมพิไลจึงพูดเอาใจเขา ฉันรู้ แต่มันเป็นการยากที่ฉันจะออกไปพบคุณ เพราะพาดาคงสงสัย เออ บุญเทิดอยากพบฉันจริงๆ พรุ่งนี้ก็แล้วกัน ฉันใจร้อนอยากพบเธอวันนี้นะ โฉมพิไล เขาย้ำถึงความประสงค์ อย่างผู้เหนือกว่า ครั้นเห็นหญิงสาวเงียบไป ไม่โต้ตอบว่าอะไร เขาก็พูดต่อไปว่า เมื่อค่ำนี้ไปพบฉันไม่ได้ โฉมหาทางออกไปพบฉันเดี๋ยวนี้ได้ไหม เพราะนายพาดายังไม่กลับมาไม่ใช่หรือ ใช่ โฉมพิไลตอบ และย้อนถามเขาไป หลังจากที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไปพบเขา เพื่อให้รู้กระจ่างว่าเขามีเรื่องสำคัญอะไรจะพูดกับเธอ เออ คุณจะให้ฉันไปพบที่ไหน ที่เก่า ที่ที่ซึ่งเราเคยพบกัน ฉันหวังว่าโฉมยังคงจำได้ คราวนี้เขาตอบมาด้วยเสียงอ่อนโยน โฉมพิไลจึงรีบรับคำ แล้วก็วางหูโทรศัพท์ลงยังที่ของมัน การโต้ตอบทางโทรศัพท์ ระหว่างบุญเทิดกับโฉมพิไลนี้ แม้นคุณอำนาจจะได้ยินโฉมพิไลพูดไปฝ่ายเดียว และเธอพูดไปด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาในบางครั้ง เขาก็พอจะประติดประต่อเรื่องราวได้ว่า มีบุคคลเจ้าของนามว่าบุญเทิดโทรศัพท์มาขอพบโฉมพิไล ซึ่งครั้งแรกเธอปฏิเสธไปโดยยกเอาพาดาหลานชายของเขาขึ้นมาเอ่ยอ้าง แต่แล้วในที่สุดเธอก็ต้องตกลงไปพบบุคคลผู้นั้นตามความต้องการ คำพูดของโฉมพิไลที่เขาได้ยินในบางประโยค บางตอนนั้นทำให้คุณอำนาจรู้สึกสะดุดใจ สงสัยว่าผู้ที่โทรศัพท์มาหาโฉมพิไล และเธอได้เรียกว่าบุญเทิดนี้ อาจเป็นชายหนุ่มที่เขาเคยเห็นเข้าไปในสวนลึกทางฝั่งธน กับโฉมพิไล ไม่เช่นนั้นแล้วหลานสะใภ้ของเขาคงไม่พูดว่า ฉันจะบอกบุญเทิดว่าฉันไปไม่ได้ คุณก็รู้นี่นาว่าฉันกลับมาอยู่วัชรเวชแล้ว มันเป็นการยากที่ฉันจะออกไปพบคุณ เพราะพาดาคงจะสงสัย พร้อมกันนี้นายพิพัฒน์ไพศาลก็แอบสังเกตดูการเคลื่อนไหวของโฉมพิไลซึ่งเขาได้แลเห็นว่าเธอได้รีบขึ้นไปห้องพักอีกครู่หนึ่งก็ลงมาแล้วก็งดงามอยู่ในชุดที่เตรียมพร้อมจะออกไปธุระนอกบ้านและแอบซุบซิบสั่งเสียอะไรปลั่งอยู่สองสามคำแล้วก็รีบเร่งจะออกไปวัชรเวช จะออกไปจากวัชรเวชซึ่งคุณอำนาจพอจะเดาได้ว่าเธอต้องออกไปก่อนที่พาดาจะกลับมา ดังนั้นพอเขาก้าวฉับๆออกมาที่เฉลียงหน้าตึกเขาจึงแกล้งเดินมาตามเรียกเธอไว้ว่า อ้าวนั่นหนูโฉมจะไปไหน เท้าที่กำลังก้าวเดินของโฉมพิไลชะงักอยู่กับที่และเธอได้แอบสาปแช่งคุณอำนาจอยู่ในใจเมื่อจำต้องหันมาตอบเขา ไปธุระค่ะ อ๋อคุณอำนาจพยักหน้ารับรู้แล้วแกล้งถามต่อไปเป็นเชิงห่วงใยและหวังดีว่า แพ้วรู้แล้วหรือยังทำไมไม่เห็นเอารถออก มะไม่เป็นไรหรอกค่ะโฉมไปแท็กซี่ก็ได้ พูดจบโฉมพิไลก็ฝืนยิ้มให้น้าชายของสามีเป็นการปิดฉากการสนทนาแล้วก็รีบเดินผ่าไปคุณอำนาจจึงมั่นใจยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่เขาคาดคะเนไม่ผิดพลาดครั้งแรกเขาคิดว่าจะสะกดรอยตามโฉมพิไลไปแต่ก็คิดได้ว่าเขาควรจะปล่อยให้เธอนิ่งนอนใจเสียดีกว่าถึงอย่างไรโฉมพิไลก็ต้องมีการพบปะกับบุญเทิดอีกการซักถามของเขาวันนี้อาจทำให้เธอไหวตัวและคอยระมัดระวังตัวจนอาจล่วงรู้ได้หากเขาสะกดรอยตามไป แต่ถ้าวันนี้ไม่มีเหตุการณ์ใดๆผิดปกติโฉมพิไลย่อมจะนิ่งนอนใจและเหลิงในที่สุด ในตอนเย็นวันนั้นพอแลเห็นหลานชายของเขากลับมาจากทำงานด้วยกิริยาอิดโรยใบหน้าหมองคล้ำประกายตาหม่นไม่แจ่มใสคุณอำนาจก็รู้สึกเวทนาสงสารเสียยิ่งนักเขารู้ดีว่าอะไรเป็นต้นเหตุให้พาดาเปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้ คุณแม่มีอาการเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ พาดาทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ด้วยท่าทางอ่อนระโหยพลางเอ่ยถามถึงคุณหญิงมารดากับน้าชายของเขา คุณอำนาจอึ้งไปนิดหนึ่งแล้วก็ตอบตามความจริงว่า น้าไม่เห็นเป็นอะไรนี่เห็นนอนอ่านหนังสือบ้างนั่งถอดไพ่บ้าง นานาคิดว่าคุณแม่ท่านเป็นโรคอะไรแน่ครับ ทำไมคุณชายไม่ถามหมอสมานดูล่ะน้าไม่ใช่มดไม่ใช่หมอมาถามน้ามันจะถูกที่ไหน คุณอำนาจพูดยิ้มยิ้มเป็นเชิงเย้าหลานชายซึ่งแท้จริงแล้วเขาไม่รู้ว่าจะตอบพาดาอย่างไรดีนั่นเอง ผมถามแล้ว คุณหมอสมานบอกผมว่าสงสัยคุณแม่จะเป็นโรคอุปทาน คือคิดว่าท่านเป็นโน่นเป็นนี่ ทั้งที่ท่านไม่ได้เป็นอะไร พาดาตอบพร้อมกับยิ้มด้วยรอยยิ้มที่คุณอำนาจอ่านความหมายมันไม่ออกว่าหมายถึงอะไร เขามีความรู้สึกอย่างไรต่อโรคของคุณหญิงมารดา น้าเองก็คิดว่าท่านคงจะเป็นอย่างที่คุณหมอสมานท่านพูดนั่นแหละ คุณอำนาจคล้อยตามอย่างเห็นด้วย เพราะฉะนั้นผมคงไม่สามารถถูกกล่าวหาว่าทอดทิ้งท่าน หากว่าผมจะเดินทางไปจันทบุรีในวันพรุ่งนี้ พาดาพูดเสียงขืน คุณชายจะเดินทางไปจันทร์พรุ่งนี้หรือ น้าชายทวนถามให้แน่ใจ ครับ เขาตอบเสียงเน้นหนัก คุณพี่กับหนูโฉมรู้เรื่องนี้หรือยัง ยังครับ ผมคิดว่าจะบอกเมื่อตอนออกเดินทาง นายพิพัฒน์ไพศาลสูงอายุ พยักหน้ารับรู้ พลางเรียบเคียงถามว่า คุณชายจะไปกี่วัน ผมคิดว่าจะอยู่จนกว่าจะพูดให้อาวินและน้องสายเข้าใจผม พาดาตอบเสียงแผ่ว เข้าใจว่ายังไง เข้าใจว่าผมรักและต้องการน้องทราย ชายหนุ่มสารภาพถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อวริกาด้วยเสียงแหบพร่า แต่กระนั้นคุณอำนาจก็ได้ยินอย่างถนัดชัดเจน คุณชายคิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไร หากคุณวินกับน้องทรายเข้าใจ ในเมื่อหนูโฉมแกได้กลับเข้ามาอยู่ในวัชรเวทแล้ว ไอ้เรื่องที่จะให้น้องทรายกลับมาอยู่อีก ในสภาพเดิม โดยที่คุณชายก็มีหนูโฉมอยู่แล้ว นาไม่เห็นว่ามันจะมีทางเป็นไปได้ สุภาพบุรุษสูงอายุพูดเป็นเชิงเตือน เรื่องนั้นผมรู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ ผมจึงต้องการแต่เพียงจะให้อาวินกับน้องทรายเข้าใจผมอย่างถูกต้องเท่านั้น เพราะผมรู้ว่าน้องทรายเข้าใจผมผิด พูดจบ พาดาก็ขยับกายคล้ายกับจะลุกขึ้น คุณอำนาจแลเห็นเช่นนั้นจึงถามว่า คุณชายจะดื่มอะไรเย็นๆบ้างไหม น้าจะเรียกเด็กให้ ไม่ครับ หลานชายตอบปฏิเสธ พร้อมกับอดคิดถึงวาริกาไม่ได้ นับตั้งแต่เธอจากเขาไป เขามีความรู้สึกประหนึ่งว่า วัชรเวทได้ขาดสิ่งสำคัญไปสิ่งหนึ่ง ทุกอย่างที่ห้อมล้อมอยู่รอบกายเขา มีแต่ความซบเซา หม่นหมอง แม้ว่าจะได้โฉมพิไลกลับคืนมา ถ้าวาริกายังอยู่ แม้เธอจะมีเรื่องขุ่นเคืองเขา เธอก็จะส่งพี่แจ่มของเธอ ให้คอยมาดูแลเขา ว่าต้องการสิ่งใดบ้าง เมื่อเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากลับมาจากงาน เด็กสาวผู้นั้นมอบความสนใจ เอาใจใส่ของเธอ อันเกิดจากน้ำใสใจสะอาด เป็นเครื่องผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยหัวใจ ให้แก่เขา ต่างกับโฉมพิไล ซึ่งมักจะให้ความเย้ายวน อ่อนหวาน เป็นการรับรองเขา ภาดาจำได้ว่าตั้งแต่แต่งงานกันมาโฉมพิไลดูเหมือนจะไม่เคยหาน้ำให้เขาดื่มแม้แต่แก้วเดียวเมื่อเขากลับมาจากทำงานสิ่งที่เธอปรนเปรอให้เขาก็คือปากกับแก้มการกอดการจูบซึ่งภาดาไม่คิดว่าจะเป็นเขาหรือผู้ชายคนใดก็ตามย่อมไม่ได้ปรารถนาสิ่งเหล่านั้นจนพร่ำเพรื่อเกินไป อ้อน้าลืมถามไปว่าพรุ่งนี้คุณชายจะไปคนเดียวหรือว่าเอาแพ้วไปด้วย นายอำนาจถามขึ้นอีกเมื่อเห็นภาดาผุดลุกขึ้นยืน ไปคนเดียวครับภาดาตอบแล้วก็เอ่ยถามถึงภรรยาของเขาต่อไปด้วยเสียงเรียบๆเรื่อยๆว่า โฉมถ้าจะไม่อยู่กระมังครับ น้าชายรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเมื่อถูกถาม ในที่สุดเขาก็พยักหน้ารับแล้วก็ถามว่า ไม่อยู่หรอกแกออกไปจากวัชรเวชก่อนคุณชายกลับเพียงครู่เดียว ถ้าไม่ไปบ้านแม่ก็คงจะไปเอาเสื้อที่ตัดไว้ ภาดาพูดขึ้นอย่างคาดคะเน แล้วก็ยิ้มกับน้าชายเป็นการขอตัวไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยไม่ได้พูดอะไรถึงภรรยาอีก น้าเองก็เฝ้าภาวนาขอให้หนูโฉมไปยังจุดหมายที่คุณชายคาดคะเนมากกว่าตามที่น้าสงสัยมั่นใจ คุณอำนาจรำพึงอยู่ในใจขณะที่มองตามร่างสูงสง่าของหลานชายคนเดียวของเขาไป นายวินศิรวิทย์มองดูกริยาที่นั่งเหม่อมองออกไปเบื้องหน้าของธิดาน้อยของเขาอย่างเอ็นดูรักใคร่พลางก้าวเข้าไปยืนอยู่เบื้องหลังของเธอพร้อมกับเอ่ยทักถามด้วยเสียงอันอ่อนโยนว่า น้องทรายมองอะไรเพลินเชียวลูกวลิกาหันมายิ้มให้บิดาของเธออย่างน่ารักก่อนที่เธอจะตอบว่า น้องทรายมองดูนกกางเขนคู่นั้นค่ะที่เกาะอยู่ที่กิ่งชมพู่นั่นไงคะพ่อ เธอชี้มือผ่านหน้าต่างไปเบื้องหน้า ดูเหมือนจะเป็นแม่นกกับลูกนก ใช่ค่ะเด็กสาวตอบพร้อมกับดึงแขนของผู้ให้กำเนิดมากอดและพึมพำประจบ น้องทรายเห็นแม่นกกับลูกนกแล้วก็รักพ่อขึ้นอีกเยอะแยะทีเดียวค่ะเพราะพ่อเป็นทั้งพ่อและแม่นกรวมกันของนกน้องทราย นายวินหัวเราะชอบใจเสียงดังกังวานเขาเอื้อมมืออีกข้างหนึ่งลูบไล้ศีรษะของธิดาเบาๆต้องการอะไรจากพ่อหรือยายลูกนกน้องทรายจึงได้มาประจบพ่อ แต่จริงนี่พ่อคิดว่าน้องทรายประจบพ่อ แท้จริงแล้วน้องทรายไม่รักพ่ออย่างนั้นหรือคะวลิกาทำตาโตเมื่อย้อนถาม ก็อย่างนั้นนะสิ นายวินแกล้งว่า พ่ออย่าพูดให้น้องทรายเสียใจสิคะ พ่อขา เมื่อไม่มีแม่แล้ว น้องทรายก็รักพ่อคนเดียวในโลกค่ะ ระวังใครเขาได้ยินเขาจะเสียใจที่ว่ารักพ่อคนเดียว บิดาเย้า งั้นมีข้อแม้ว่ารักพี่แจ่มแถมท้ายด้วยอีกคนนึงค่ะ วลิกานึกถึงพี่แจ่มของเธอโดยปัดผู้อื่นไปไกลห่าง แถมท้ายพี่แจ่มคนเดียวเท่านั้นเองหรือ คนเดียวค่ะ เธอตอบเสียงหนักแน่น นายวินยิ้มรู้ และต่อจากนั้นเขาก็เอ่ยถามวลิกาขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการว่า เมื่อวานนี้อาหมอสุเมธเข้าไปพบพ่อที่โรงงาน เขาบอกว่าพ่อมีสมิธ เขาบอกพ่อว่าสมิธไปเร่งรัดให้เขามาพูดกับพ่อเรื่องน้องทราย เพราะน้องทรายบอกสมิธไปว่าหากยังไงก็ให้คุณสุเมธมาติดต่อกับพ่อ จริงเหรอลูก พูดจบสุภาพบุรุษสูงอายุก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้ธิดา วลิกาเงยหน้าขึ้นสบตาบิดาของเธอนิดหนึ่ง ก่อนที่จะตอบเสียงชัดเจน จริงค่ะ หมายความว่ายังไง น้องทรายตกลงจะรับมั่นและแต่งงานกับสมิธค่ะ เด็กสาวกล่าวตอบ ทั้งที่ผู้ให้กำเนิดยังถามไม่จบประโยค แต่เรื่องคุณชายยังไม่เรียบร้อยนะลูก นายวินทวง พอได้ยินคำว่าคุณชาย ดวงตาทั้งคู่ของวลิกาก็เป็นประกายวับวาวขึ้นทันที น้องทรายคิดว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไม่มีสิ่งใดผูกพันต่อกันอีก ของมั่นของน้องทรายก็คืนไปแล้ว หนังสือหย่าก็มอบให้แล้ว เรื่องหนังสือหย่านั้น หากคุณชายไม่ยอมเซ็น น้องทรายของพ่อก็ยังเป็นภรรยาของเธออย่างถูกต้องตามกฎหมาย ลูกไม่มีสิทธิ์ที่จะไปมั่นหรือแต่งงานกับใครก็ได้ แต่น้องทรายมั่นใจว่าป่านนี้คุณชายคงจะรีบเซ็นจนมือไม้สั่นไปหมดแล้วค่ะ วลิกาพูดเสียงเยาะ ตลอดระยะเวลาสามวันที่ผ่านไป โดยปราศจากวี่แววว่าพาดาจะติดตามมาเจรจาตกลงกับเธอ ได้สร้างความเจ็บช้ำ ปวดร้าวให้แก่หัวใจของเธอ เมื่อคิดว่าการเงียบหายไปของเขาคือการสิ้นสุดและการปราศจากเยื่อใย เพราะมั่นใจเช่นนั้นหรือ น้องชายจึงตกลงที่จะรับมั่นสมิธ นายวินถามและมองดูอย่างคาดคั้น ไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะน้องทรายคิดว่าสมิธรักน้องทราย และน้องทรายจะไม่ผิดหวังในชีวิตอนาคต เพราะสมิธค่ะ การแต่งงานควรมีความรักเป็นรากฐานสำคัญ ส่วนสิ่งอื่นเป็นเพียงองค์ประกอบ นายศิรวิทย์แย้งเป็นการบอกให้รู้ว่า บิดาของเธอยังไม่ปรารถนาที่จะให้เธอรับมั่นสมิธในระหว่างนี้ ดังนั้นเพื่อต้องการการประชด ภาดาและต้องการแสดงให้เขาเห็นว่าเธอไม่แยแสต่อเขาเช่นกัน วาริกาจึงกลั้นใจพูดว่า น้องทรายทราบค่ะ และน้องทรายคิดว่าน้องทรายรักสมิธ น้องทราย นายวินเรียกธิดาน้อยของเขาเสียงหลง พร้อมกับมองดูเธออย่างไม่เชื่อหูของตนเอง พ่อสงสัยอะไรน้องทรายเหรอคะ พ่อไม่อยากเชื่อว่าลูกของพ่อรักสมิธ นายวินโพล่งออกมา แต่ลูกของพ่อ น้องทรายของพ่อได้ ได้รักคนที่พ่อไม่เชื่อค่ะ เด็กสาวฝืนยิ้มแย้มเมื่อแข็งใจพูด น้องทรายจะให้พ่อเข้าใจว่าลูกพร้อมที่จะรับมั่นของสมิธอย่างนั้นหรือ เขาถามให้แน่ใจ ถูกแล้วค่ะ เด็กสาวก้มศีรษะรับคำด้วยเสียงหนักแน่น น้องทรายคิดว่าลูกได้ตัดสินใจถูกต้องแล้วหรือ ในเมื่อการมั่นและการแต่งงานครั้งนี้ ย่อมจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนครั้งแรก น้องทรายทราบค่ะ เพราะสมิธคงจะไม่มีใครแอบซ่อนไว้เหมือนคุณภาดาอภิรักษ์ภูบาล ถ้าเช่นนั้นพ่อก็จะตามใจน้องทราย พ่อจะตอบตกลงกับอาหมอเขาในวันพรุ่งนี้นะ ค่ะ วาริการรับคำ วูบหนึ่งที่ความรู้สึกประหลาดแล่นจับหัวใจดวงน้อยของเธอ ซึ่งเธอไม่อาจจะแยกแยะได้ว่ามันเป็นเนื่องมาแต่อะไร เธอรู้อยู่แต่ว่าแทนความปีติยินดีที่สมหวัง เธอกลับรู้สึกว่าความอ้างว้างเย็นเยือกและหนาวเหน็บ จับหัวใจ ต่อจากนั้นก็วาบหวิวเหมือนหัวใจจะขาดรอน ฉันควรจะดีใจที่พ่อตกลงอนุญาตให้รับมั่นสมิธ เธอควรดีใจสิ น้องทรายจ๋า ในที่สุดการมั่นระหว่างวาริกาศิรวิทย์กับนายเรืออากาศโทสมิธกาญจนรัตน์ก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในเวลาอีกสามวันต่อมา ส่วนการแต่งงานนั้นได้ถูกกำหนดขึ้นในอีกเวลาแปดเดือนข้างหน้า คือ หลังจากที่สมิธกลับจากฟิลิปปินส์ ซึ่งเขาจะต้องออกเดินทางไปในปลายเดือนหน้า พอการมั่นของหนุ่มสาวทั้งสองผ่านไปได้เพียงวันเดียว บ้านของนายวินก็ได้ต้อนรับภาดาอภิรักษ์ภูบาล บุคคลแรกที่ได้ออกมาต้อนรับชายหนุ่มก็คือ แจ่ม พี่เลี้ยงสาวของวาริกา คุณชาย แจ่มอุทานชื่อชายหนุ่มออกมาอย่างตื่นเต้น ไม่คาดฝันว่าจะได้พบเขา ใช่ ฉันเอง อะไรไม่ได้พบกันแค่ไม่กี่วัน แจ่มทำท่าเหมือนจำฉันไม่ได้ เพียงได้พบแจ่มภาดา เพียงได้พบแจ่มภาดาก็อดตัดพ้อและหัวใจเต้นแรงด้วยความยินดีไม่ได้ หากได้พบนายสาวของหล่อนเล่า หัวใจของเขามิเหมือนมีกองเข้าไปตีระรัวหรือ เชิญคุณชายในห้องนี้สิคะ แจ่มเชื้อเชิญภาดาให้เข้าไปในห้องรับแขก พร้อมกับอดที่จะคิดเวทนาสงสารเขาไม่ได้ เมื่อมาสังเกตเห็นว่า เพียงชั่วระยะเวลาสัปดาห์เดียว ภาดาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย ใบหน้าของเขาหมองคล้ำ ซีดเซียว ดวงตาทั้งคู่ฉายประกายหม่นหมอง บอกถึงความทุกข์ที่ทับถมอยู่ในทรวงอก นายอภิรักษ์ภูบาลได้เดินตามแจ่มไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ในห้องรับแขกอย่างว่าง่าย พลางกวาดสายตาไปรอบๆห้องนั้น แจ่มจึงพูดขึ้นก่อนที่จะถูกเขาถามว่า คุณวินท่านไปคุมงานที่โรงงานค่ะ หล่อนหมายถึงโรงงานผลิตอาหารและผลไม้กระป๋อง ซึ่งภาดารู้จักดี แล้วคุณน้องทรายของแจ่มล่ะ ฉันมาที่นี่เพราะอยากพบคุณน้องทรายมากกว่าอวิน แจ่มอึกอักลังเล เมื่อถูกถามถึงนายสาว หล่อนเหลือบมองดูภาดาอย่างสงสารจับใจ ไม่ได้เมื่อเขาทวงถามและได้พูดว่า แจ่มยังไม่ได้ตอบฉันเลย พลอยโกรธฉันไปอีกคนอย่างนั้นหรือ ความจริงฉันไม่น่าถามเลยสำหรับเรื่องนี้ เพราะหากไม่พลอยโกรธฉัน แจ่มก็คงจะบอกฉันให้รู้บ้างว่า น้องทรายหนีมาจัน ดิฉันไม่ได้โกรธคุณชายค่ะ คุณน้องทรายเธออยู่ในสวนค่ะ แจ่มรีบปฏิเสธและตอบให้ภาดารู้ว่าวลิกาไม่ว่าอยู่ที่ไหน เอาใหม่นะ แจ่มรีบปฏิเสธและตอบให้ภาดารู้ว่าวลิกาอยู่ที่ไหน ชายหนุ่มจึงขยับกายจะลุกขึ้นไปพบเด็กสาวผู้ที่เขาปรารถนาจะได้พบ แต่แล้วในวินาทีต่อมานั้นเอง ร่างของเขาก็ต้องสงบนิ่ง ไม่ไหวติง ราวกับต้องมนต์สะกด เมื่อได้ยินแจ่มอ้อมแอมพูดว่า คุณชายคอยคุณน้องทรายอยู่ที่นี่ดีกว่าค่ะ เออ ตอนนี้คุณน้องทรายกำลังทานน้ำชาอยู่กับคุณสมิธและเพื่อนๆค่ะ จบบทที่หกสิบแปด